ก่อนอื่นต้องยอมรับเลยนะครับว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันทำให้ธุรกิจทุกภาคส่วนชะงักลง รายได้ที่ลดลงในแต่ละครัวเรือนจึงไม่แปลก หากหลังจากนี้ผู้คนต้องวางแผนใช้งานใช้เงินให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น การเลือกรถมือสองก็ควรจะได้รับรถที่คุ้มค่าที่สุด วิธีเลือกรถข้อแรกเลย หนึ่ง สภาพภายนอกรถยนต์ สิ่งแรกที่เป็นจุดสังเกตได้ง่ายคือสภาพภายนอกรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรอยเฉี่ยวชน รอยบุบ รอยลักยิ้ม รอยสีแตก รอยสนิม รวมถึงความเดิมๆของรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งชุดพาร์ทรอบคัน ว่าสมบูรณ์ขนาดไหน พร้อมใช้งานหรือไม่ หากเป็นไปได้ ควรเปิดทั้งฝากระโปรง รวมถึงฝาท้ายด้านหลังดูว่าแซสซีของรถมีความสมบูรณ์หรือไม่ มีการดัด คดงอหรือไม่ เพราะสภาพโครงสร้างรถยนต์ ถือว่าเป็นจุดสำคัญและจำเป็นที่สุด สภาพภายในรถยนต์ สิ่งจำเป็นไม่แพ้ภายนอกก็คือภายใน โดยเริ่มแรกควรเช็คสภาพรอยแตก รอยแยก รอยชำรุดต่างๆของแผงคอนโซล หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลได้ครบตำแหน่ง ระบบปรับอากาศว่าเย็นปกติหรือไม่ ทั้งช่วงจอดและช่วงขับ ระบบไฟฟ้าทั้งหมด ทั้งกระจกไฟฟ้า เครื่องเสียง ระบบเซ็นทรัลล็อก รวมถึงระบบต่างๆที่รถยนต์มี พยายามเช็คให้ครบทั้งระบบนะครับ และส่วนสภาพของเบาะนั่งก็สำคัญ ว่ามีรอยแตก รอยฉีก หรือว่านอกเหนือจากนี้กลิ่นภายในรถก็สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นชื้น หรือว่ากลิ่นเหม็นอับ ควรสังเกตกลิ่นด้วยนะครับ ตรวจสอบเลขไมล์รถยนต์ ส่วนนี้ก็ถือว่าจำเป็นมากๆ เพราะว่าเลขไมล์บ่งบอกถึงสภาพความสมบูรณ์ของรถยนต์ เฉลี่ยแล้ว รถยนต์ที่ใช้งานปกติ เลขไมล์จะอยู่ราวๆ สามหมื่น กิโลเมตรต่อหนึ่งปี ซึ่งต้องดูปัจจัยโดยรวมหลายอย่างด้วย หากตัวรถสภาพสมบูรณ์มากๆ และเลขไมล์ก็น้อย อย่างนี้พอเข้าใจได้ แต่หากสภาพรถผ่านการใช้งานมาเยอะ แต่เลขไมล์น้อย อันนี้ควรระวังไว้เลย เต็นท์รถหรือว่าที่ขายรถมือสอง อาจจะย้อมแมว หรือว่ากรอไมล์ของคุณเข้าแล้ว ปีของรถยนต์ จะซื้อรถทั้งทีต้องดูให้ละเอียด ประวัติปีรถยนต์ต้องชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ เพราะในส่วนนี้ถือว่าเป็นตัวชี้วัดของราคารถยนต์มือสองก็ว่าได้ โดยการดูปีของรถยนต์ เราต้องดูปีที่ผลิต ไม่ใช่ปีที่จดทะเบียนนะครับ เครื่องยนต์ หัวใจหลักของรถยนต์คงหนีไม่พ้นเครื่องยนต์ นอกจากปีผลิต รวมถึงระยะไมล์แล้ว ความฟิตของเครื่องยนต์ก็สำคัญ หลักการเช็คง่ายๆ แค่สตาร์ทเครื่องยนต์ ดูเบื้องต้น การสตาร์ทเป็นไปได้ปกติหรือไม่ รอบเดินเบา รอบสูง มีการไหลลื่น หรือว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่อย่างใด รวมถึงการสั่นสะท้านเข้ามาในห้องโดยสารมีมากน้อยขนาดไหน นอกจากนี้ควรสอบถามเต็นท์รถว่ามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช่นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ มานานหรือยัง สภาพแบตเตอรี่ ขั้วแบตเตอรี่ ปกติดีหรือไม่ รวมถึงเปิดฝากระโปรงดูว่าสภาพของสายพานเป็นอย่างไร ที่สำคัญควรเช็คที่พื้นว่ามีรอยหรือว่าคราบน้ำมันเครื่องหยดลงหรือไม่ เช็คและตรวจสอบระบบช่วงล่าง นอกจากเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่างก็สำคัญ ควรเช็คใต้ท้องรถ ระบบเช็คสภาพต่างๆให้แน่ใจ ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ พยายามหมุนดูให้ครบรอบว่ามีรอยแตก รอยบวม รอยฉีก หรือว่าโชคอัพ บุชยางต่างๆ ว่ามีความแน่น หรือว่ามีรอยน้ำมันซึม หรือว่าไหลออกมาหรือไม่ ทดลองขับจริง ข้อนี้สำคัญมากๆ หลังจากเช็คทั้งสภาพเครื่องยนต์ เช็คช่วงล่างด้วยตาเปล่า หรือว่าอุปกรณ์กันมาแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการทดลองขับจริง ซึ่งแรกที่เราควรทดลองก็คือเครื่องยนต์ ว่ามีการสั่นคลอนขนาดไหน ทดลองโดยการเข้าเกียร์ดีสำหรับเกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วเหยียบเบรกค้างไว้ ลองดูว่ามีการสั่นสะเทือนมากน้อยขนาดไหนในรอบเดินเบา สังเกตความ smooth ของการทำงานว่ามีการกระตุกหรือไม่ และขับขี่ในรอบสูง อัตราเร่ง รวมถึงอุณหภูมิของหม้อน้ำอยู่ในความระดับปกติหรือไม่ นอกจากนี้ทดลองน้ำหนักของพวงมาลัย ช่วงล่าง และการควบคุมทั้งหมดว่าเหมาะสมและถูกใจคุณหรือไม่นะครับ เอกสารประจำรถยนต์ต้องครบ หลังจากเช็คทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว หากกำลังตัดสินใจจะซื้อรถยนต์คันนี้ ควรเช็คและตรวจสอบเอกสารประจำรถยนต์ทั้งหมด ว่าครบถ้วนหรือไม่ขนาดไหน โดยเฉพาะสมุดคู่มือการจดทะเบียน ประกัน รวมถึงสมุดการเข้ารับการซ่อมบำรุง เรียกได้ว่าต้องให้ครบและต้องดูว่าตรวจเช็คสม่ำเสมอหรือไม่ด้วยนะครับ หลังตกลงซื้อขายต้องรีบเข้าศูนย์บริการ แม้ว่ารถยนต์ที่เราตรวจสอบและมีสภาพที่รับได้ หรือว่าบางคันอาจดูดีด้วยซ้ำ แต่อย่าลืมว่าหากตกลงปลงใจเรียบร้อยแล้ว ควรรีบนำรถเข้าศูนย์บริการ แต่ละแบรนด์อีกครั้งด้วยนะครับ เพื่อเช็คโดยช่างผู้ชำนาญ อาจเกิดค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย แต่มันก็เป็นสิ่งดีและจำเป็น เพราะเราอาจจะไม่ทราบว่าระบบภายในมีอะไรที่ชำรุดเพิ่มเติมหลังจากที่เช็คหรือไม่อย่างใดเพื่อความสบายใจของเราด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของสิ่งสำคัญในการเช็ครถมือสองก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เพราะว่าทุกคนก็อยากให้เงินจำนวนที่สูญเสียไปคุ้มค่าและได้กลับมาในสิ่งที่ต้องการที่สุด โดยเฉพาะหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ นี่เราควรรัดเข็มขัดและใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเอง